การทำอานาปานสติโดยไม่กำหนดลมหายใจใช้วิธีอื่นได้หรือเปล่า
ถ้าหากว่าจะเรียกว่าอานาปานสติก็จะต้องใช้ลมหายใจเป็นเครื่องกำหนด
ครับ
แต่ถ้าหากว่าจะใช้วิธีอื่น ก็เป็นการปฏิบัติสมาธิภาวนาเหมือนกัน
ครับ
จะเป็นวิธีไหนก็สุดแท้แต่เหมาะกับอัธยาศัย ที่เมื่อปฏิบัติแล้วรู้สึกว่าควบคุมจิตให้อยู่ในความสงบได้เป็นสมาธิได้
ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบอนจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันที่คาดกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี